นมัสการครับพระอาจารย์
อ่าเจริญพรคนมีโชคว่าจังไดเนาะ
สว สวัสดีปีใหม่ครับพระอาจารย์
อ่าเจริญพรโอ้ปีใหม่คือกันเนาะพระอาจารย์ก็ให้คนมีโชคเจริญเจริญนำด้วยเด้อ
พระอาจารย์อวย
โปโปโปจักบาทตัวอะไร
พระอาจารย์กับอวยพรใน เอฟ ซี ได้ไหมครับ
อ่าก็หาขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน บ่ว่าที่ประเทศไทยที่ต่างจากต่างประเทศขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเด้อ เดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะพระอาจารย์เบาบ่เก่ง
สา สาธุสาธุสาธุครับ
มันเป็นอะไรว่าจังไดมาจังไดเลขว่าเขาคือมาหาอยู่ หืม
<laughs> เขาว่าเขากับมาคือเก่าล่ะครับ
บอกโอ้ว่ามันสิลืมเนาะ
โอ้ยเมื่อวานนี้ บ่ได้ไปไส บ่ได้ลงคลิปจักคลิป
โอ้เปิดหัวสักราชไม่ทั้งหมดเลยนี่
ครับ นี่แบบเปิดซิ่งเลยนะครับนี่คลิปนี้
บอกโอ้ คือโปรดจะนอกบ้านนอกเปิดซิ่งมัน
แต่ว่าอาจารย์
อะไร
อ่าอยู่หน้าคือเห็นรถมีรถผู้ใดมากครับมาจอดอยู่ หน้ากุฏิรถจอดอยู่หน้ากุฏิไหมครับ
รถยัง รถอะไรเนาะ
คือคือบ่เห็นคนในรถเก๋งจอดอยู่เห็นไหม
อ๋อ โอ้รถเก๋งเพิ่น มาให้อาจารย์ตัว เพิ่นซื้อถวายอาจารย์
อ๋อ เอ้าเพิ่น มาเพิ่งเมื่อใดครับนี่มาจะโดดแล้วบ่
เมื่อวาน
เมื่อวาน ส่งท้ายปีเก่า
เออ
เอาเพิ่น ได้โชคไงบ่ครับหรือจังไหนเนาะบาทนี้
ตักที่แม่นั่นตัวแต่เนาะเพิ่น ว่าพระอาจารย์บ่มีรถ ไปแต่ที่มีกิจนิมนต์บ่มีรถใส่จังซี่นะ
ครับ
เพิ่นก็เลยถือว่าเอา เพิ่นก็บ่ได้อันนี้หลายหรอกเพิ่นว่าเพิ่นถือเพิ่นน่ะมันเพิ่นสิถือมันเพิ่นโชคนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าบ่ได้หลายเพิ่นว่าแต่ ตามตำนี้เนาะพระอาจารย์โอ้ยพระอาจารย์บ่ได้ว่านี่รถมื้อใดก็ได้บ่ได้ไปกิจนิมนต์ว่าซั่นเนาะ
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นก็เลย เพิ่นโอนเงินมาให้ พระอาจารย์ก็เลยให้โยมพ่อเพิ่นไปซื้อให้
อ
เพิ่นืโอนมาให้แสนหนึ่ง
ม บาทนี้พระอาจารย์ให้ตามจักหน่อยในบาทนี้
ว่า
เพิ่นถือเลขบ่ครับบางหันนี่จังไหน
แม่นเพิ่นถือ เก้าหนึ่งหกนี่แหละเพิ่นน่ะ หกหนึ่งเก้าหกประตู
โอ้ สามตัวแตก
อืม
โอ้เพิ่นเอาจังไหนเนาะบาทนี้เพิ่นคือเฮ็ดเป็นแต่บาทนี้
ถามเพิ่นเพิ่นว่านาฬิกาสิบนาทีสิบหกนาที
สิบหกนาที
กลับ
กลับ
เออเพิ่นก็เลยเขียนเป็นหนึ่งหกกลับหกเป็นเก้าเพิ่นก็เลยเอาเก้าใส่ท้าย
อืม
นะ เพิ่นได้ยินเพิ่นได้ยินพระอาจารย์ว่าให้ย้ำสิบหกหลาย
โอ้ ครับ
สองเที่ยสามเที่ยไปเลย
ครับ
นั่นน่ะเพิ่นบ่จับจุดอื่นเลยบ่
จับมงเดียว
อืม
ที่บอกว่าสิบหกนาทีกลับก่อนเด้อสิบหกนาทีกลับก่อนเด้อ
อืมอืม
โอ้ยผู้คนสิถือเพิ่นก็คือเฮ็ดง่ายแต่เนาะ
อืม
โอ้ยผมก็ผมก็กลับอยู่ดีครับ
อืมกลับไปละ
ผมก็กลับเป็นหกสิบเอ็ดแล้วก็กลับเป็นหนึ่งเก้าอันเดียว
เออ เออนั่นน่ะ
แต่ว่าหกคันกลับถ้ากลับหกเป็นเก้าแล้วหกเป็นเสียบาดนี้ แต่ว่าเพิ่นกลับหกเป็นเก้าแล้วเอาเก้าติดไว้นั่น
เออเพราะว่าเพิ่นเพิ่นวันหนึ่งมันตายตัวแล้ว
ครับหนึ่งตายตัวแล้ว
หนึ่งมันอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นสิกลับก็เลยเพิ่นก็ซื้อไว้หมดน่ะหนึ่งเก้าเก้าหกโลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเพิ่นกลับนะ
อื ม ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยเอา กลับตรงหกนี่เป็นเก้าเพิ่นก็เลยมาใส่เป็นสามตัวจริงๆ
อืม โอ้ยนี่แหละเนาะครับคือเพิ่นว่าบุญไผบุญมั่นอีหลี ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นสิมีโชคเพิ่นก็ จับ เฮ็ดที่ส่งเฮ็ดง่ายอยู่แต่ว่าน้อยคนนักหนาที่จะคิดได้
อืม แม่น มันแต่อาจารย์ก็ยังงงยังจำยังงงอยู่เนาะ
ครับเพิ่นอยู่ทางไหนเนาะครับอาจารย์
ปราจีนบุรี
เอฟ ซี ปราจีนบุรี
เออ
โอ้ยแสดงว่าเพิ่นก็สิได้หลายเติบอยู่ดอกเพิ่นจังค่อย นะครับเนาะมา
ก็สิแม่นอยู่เนี่ยอืม
ถวาย
นั่นน่ะขอสาธุสาธุนำเด้อสนอก ขอให้ตัวให้มันไปเรื่อยๆเลยสนอก
ครับเห็นว่าอาจารย์ว่ามีรถไปกิจนิมนต์
เออ
ครับเพิ่นก็ได้โชคแล้วก็จับถือพร้อม
อืม
เพิ่นก็เลย ถวายให้ เฮ็ดบุญนำ
อืมเพราะว่าเป็น ไปหาย้ำก็บอกว่าแต่เพิ่นย้ำอันนี้ว่าซั่น
ครับ
แล้วมือท้ายว่าใจว่ายังคาใจอันตัวนี้แหละอยู่นี่เลย
สิบหกนี่ค่าใจหนึ่งหก
อันนี้ก็บ่ได้ว่าถึงมาแก้ตัวนี่ว่ามันแต่แม่นี่แม่นี่ว่าย้ำยังคาใจสิบหกอยู่จริงๆนะ
หมอพระอาจารย์ก็บอกอยู่ดอกว่าเลขบ่ถือเลขอาจารย์นะบ่ถือ
อืมว่าเลขบ่ถือ
ครับเลขบ่ถือดอกแต่ว่า ตัวที่พระอาจารย์บอกนะบ่ถูกดอก นะครับแต่ว่า เอฟ ซี ผู้ ผู้เพิ่นสิมีโชคเนาะเพิ่นก็ไปปั้นไปจับถูกจุดซะ
แม่น แม่น
นะครับ บอก สิว่าบ่เข้า ก็คือบ่เข้านั่นล่ะเพราะว่ามาแต่หนึ่งกับหก
แม่น
ครับมาแต่หนึ่งกับหก
มันก็คืองวดสามกับศูนย์
<laughs> เอามานี่พระอาจารย์ ผ่าน วันส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงครับบัดนี้ฝันดี ปีใหม่บ่ครับ
ฝันดีอยู่
น่ะน่ะน่ะยับเข้ามาใกล้ๆก่อนบาดนี้สิบ่ได้ยินเสียง
แต่ว่าบ่มีเสียงหยังบ่มีหยังนี่นี่แหละ มันแต่ความล่างๆนะ
ล่าง
ล่าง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 
อ๋อล่างล่าง
อืม
<laughs> ผิด
อ่า นี่นี่ตีเป็นล่างเลย ล่างล่างคือว่า กับข้ากับข้าว่ามี ผู้ผู้ชายผู้หญิงบ่ฮู้จักแต่ว่าลักษณะจะเป็นผู้ชายนะ
ครับ
มาพล่างๆกันล่ะมาเอานั่นนี่ให้ ปากนี่บ่มีได้ยินเสียงนี่
ครับ
กับสิมีตัวหนังสือมา
อืม
ตัวเลขตัวหนังสือมามันมันจะเป็นหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า
เป็นล่างๆหนึ่งบดหนึ่งซีหรือว่าหนึ่งเก้านี่ล่ะ
อืมตักจุมันยัง วัดตะวันหนึ่งเห็นชัดอยู่
เพิ่นเขียนใส่สมุดมาให้เลยบ่ครับหรือจังได
บ่ว่าใครสมมุติเด้อ
อืม
บ่เป็นบ่มีรูปสมมุติบ่ไม่เป็นสมมุติบ่เป็นหยังนะ
อ๋อแต่เป็นตัวเลขโผล่ขึ้นมา
เป็นบ้านก็ยังมีมีมีแนวห้องตัวเลขแต่ว่าที่เป็นอย่างห้องเป็นนะ
อ๋อ ใครว่าเป็นตัวเลขเป็นตัว
อืม
นี่ล่ะเราเอามาว่างให้
อืมแล้วก็พุทธเจ้าก็อยู่ด้วยนะ
ผู้ใช้ที่ที่มาแต่ว่าหน้าตาก็บ่ชัดเจน
บ่พลังล่าง
ครับพอล่างๆนะครับพอล่างๆนี่ล่ะ แล้วก็ เป็นตัวเลขหนึ่งสี่เบิ่งจังหนึ่งก็คือสิเป็นหนึ่งเก้า
อืม
ให้ว่าหนึ่งนี่ชัด
ครับ
แต่ว่าเลขสี่สิเป็นเลขเก้าหรือเลขสี่
อืมแล้วเพราะว่ามันจะกินอะไรเลยกินหนังสือเห็นบ่
ครับ
อันนี้กินมันจะว่าหนังสือจริงๆนะมันจะเป็นมันจะสี่สี่เก้าจริงๆนะ
อื ม คันซีซี่คันซีซี่เล่นหางลงมาลากลงมาโค้งๆคันสิเป็นเก้าหัวพันมาจอดจังสิบ่ครับ
อืม อืม
อืม
อืม
บาทนี้ สิเขียนจังไหนเนาะบาทนี้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนาะครับอาจารย์
แล้วแล้วถ้าเขียนก็เขียนไป เขียนร่วมกันล้นแล้ว
ร่วมกันโหลดดี
อืม
ให้ว่าที่แน่ๆนี่มีเลขอยู่สามตัว
อืม
นะครับเลขหนึ่งนี่คือชัดเจน แต่ว่าเลข สี่หรือจะเป็นเลขเก้านี่อันนี้บอบอชัดปานใดเป็นเรื่องล่าง เลื่อนๆเอา เดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งจังหน่อย ก็ท่านผมจะขีดเส้นใต้เลขหนึ่งไว้นะครับได้ออาจารย์เด้อ
อืม
ครับเพราะว่าเลขหนึ่งมันชัดเนาะ แต่ว่าสี่กับเก้านี้ จักสิเป็นตัวใดแท้ก็ร่วมกันไปเลยเป็นสามตัว
อืมเดี๋ยว
เก้าหนึ่งสี่
อืมมันเป็นมีเท่านั้นเนาะ ก็เลยเอาจับมาใส่กันล้นนะ
อันนี้พระอาจารย์ฝันตะลายมือไปเนาะครับผม
ฝันวันที่ สามสิบเอ็ดโอ้มันสามสิบ
ฝันวันที่สามสิบ
อืม
คืนวันที่สามสิบจะมาวันที่สามสิบเอ็ดมั้งครับ
อืม
อ๋อก็คืนต่องวด อืมคืนต่องวดว่าเลขออกกลางวันปุ๊บกะต่องวดมาเลยก่อนกลางคืนเนาะ แต่ประเด็นคือ เอาตัวเลขมาให้
อืมเราบ่ปากบ่เบ้า
ครับ เอามาบ้างให้ทั้ง
มาบ้างแต่ว่ายืนอยู่หันน่ะ
ครับ
ผู้ให้ บ่เบ้ายัง
แต่ว่าพวกมาให้กับลักษณะคนกับล่างๆแต่ว่าหัวเป็นผู้ชาย
ว่าผู้ชายอยู่
ครับ อืม เก้า เลขหนึ่งชัดเจนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขสี่หรือเลขเก้า นะครับ ซึ่งก็เป็นเลื่อนล่างบ่ค่อยชัดแต่
เพราะว่า ถ้าสิให้จริง บ่มันมันสี่เก้ากับสี่
ตัวที่บ่ชัดบ่ครับ
อืม
ระหว่างสี่กับเก้านี่ติ
ก็เลยกันบริษัทได้ก็เอาทั้งสี่ทั้งเก้าคนเดียว
ครับ
มันมา
เอาครับว่าเป็นหยังครับห้อง เขียนไว้ให้ อ่า F C เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าจังไดก็คิดว่า
อืม
น่าจะมีมา มาย้ำหรือว่ามาบอกหยังเพิ่มเติมอีกอยู่ดอกครับคือจังหลายๆงวดที่ผ่านมา
อืมหลายหมดไปบ้านมาบอกมาเจอสองคู่บอกมาเจอคู่บอก
ครับ
มาแล้วมาคู่เรามากันกันนี้กัน ว่ามาติดกันจักเทียนมา
ครับ
โอ้ครับว่าจะป่านได้เรียนกันมาลักษณะนี้มันหรอก
แต่ว่างวดที่เพิ่นให้เต็มๆก็มีอยู่ครับแปดศูนย์ห้า ห้าศูนย์แปด งวดที่เพิ่นให้จังๆเนาะเพิ่นก็ให้มา คักเติบอยู่งวดเจ็ดศูนย์ก็ให้มาคัก แต่ว่าหลายๆงวดเพิ่นก็จะบัง นะครับปูเพิ่นจะบังแล้วก็ ให้เขาทีละสองตัว
อืมมีปริศนาอยู่
ครับมีปริศนาให้ตีนำแล้วสองตัวที่เขานี่ บ่เป็นหลักร้อยกับหลักสิบก็สิเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วย
ส่วนมากบ่เป็นกลางบ่บ่เป็นหลักคิด
ส่วนมากสิว่าเป็นหลักสิบกับหลักหน่วย
อืม ส่วนมากเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วย
ครับหลักร้อยกับหลักหน่วยหรือไม่ก็หลักร้อยกับหลักสิบ
อืม
ประมาณนั้น นะครับลองเบิ่งรอบนี้ หนึ่งสี่ นะครับแต่ว่าเลขสี่เนี่ยดูอีก เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังเลขเก่านะครับก็เลยจับให้เลยสามตัวไปเลยหนึ่งอ่าเก้าหนึ่งสี่นะครับเลขหนึ่งนี่ชัดเจน นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ ก็จังค่อยรอติดตามเบิ่งต่อไปเนาะครับเนาะ คิดว่าเมื่อแรกนี่บ่แน่ครับอาจจะ
อืม
ผมว่า
ปีใหม่ที่ไปซ้อมกันอยู่ไสบุ
<laughs> โอ้ปีใหม่มาครับ
ปีใหม่ไปซ้อมกันอยู่ไสบุ
โอ้เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็คือเพิ่นกับบ่มานะครับปู่กับบ่มา
บ่เลย
ปีใหม่เพิ่นก็อาจสิไปเอาบุญอยู่ล่ะครับเป็นไปได้
อยากส่งนั่นอยู่
ครับ เอาจังไดก็ มีตัวเลขตัวเบอร์แนวทางกับความฝันเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อน นะครับ จังไดก็รอติดตามที่ปู่จะมาบอกต่อไปว่าจะมีความเคลื่อนไหวว่าจังไดสิมาเน้นมาย้ำตัวใดหรือสิมีหยังมาให้บ่
บอกเราว่า อย่ามาให้หลายโตแล้วบาด ถ้าจะให้สามตัวคือสามตัวโลดเลย
ครับเห็นว่าปีใหม่นี่คือเปลี่ยนใหม่อยาอยาอยาเอาแบบ
ยาคือเก่า
หลายๆอัน
ให้มันเฮ็ดให้ คันพูดบ่ถือมันก็ทุกไปหนาจริงๆนะ
ครับ พระอาจารย์บอกเบาเบากับปู่ไว้มาครับ
บอกปูบอกว่าคันคันสิให้ ขอจะคู่นึงหรือสามตัวจริงๆนะ
ครับผม
แล้วถ้าเพิ่นจะบ่ถือเลยก็บ่นั่นนั่นหรอกมันเป็นอยู่กับบุญหรอกก็สนุก
อืม แม่นอยู่ครับอาจารย์
อืม
ก็แม่นจังสันอีหลีเนาะ
ปริศนาก็จะให้หลายอะไรวะซั่น
<laughs>
ผู้ให้ก็งงเหมือนกันนี่
ครับ
นางเสีย
ผู้แปลก็โอ้คันบอกคักเติมอีหลีก็แปลว่าถือ
อืมแต่ว่าผู้เป็นผู้เก่งนี่ก็ผู้ที่มีโชคมีหวานนี่ผู้ที่มีดวงกับแม่นี่ยิน
นะครับเนาะ ครับตีจะไปยังไงก็ถือ
อืม
แม่นคือความเป็นคิดปั๊บโหลดเนาะครับ
แล้วเขาบ่จับหลายเขาจับคำเมา คำบอกที่เน้นเลย
ครับ
งงเรื่องงงกับเพิ่นที่กันนางเสียสนุก
คำเราที่เพิ่นมาแล้วเพิ่นเน้นหม่องใด
อืม
เอาก็สั่นก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับผมเดี๋ยวจังไดมือ มืออื่นอาจจะบ่ได้เข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวมือแรง ก็สิเดินทางไกลอีกลงไปส่ง
โอ้ส่งแฟน
ครับส่งแฟนกับลูกที่ชลบุรีคือเก่า
ลูก หลา
นะครับ
เขามารู้ตัว
<laughs> เอาจังไดก็
ก็ก็พระอาจารย์ก็อยากเบ้ารู้
ครับ
กันบัดมากๆก็ไม่ตัวกับพระอาจารย์จะบอกผมตัวข้างก็ไม่ตัวกับเบ้าเอา
ครับผม
คือจะคือจะกี้เนี่ยตัว
ครับ
อันนี้ทุกยิ้มได้เสียงอาจารย์มัน
เอฟ ซี ก็อยากได้ยินเสียงพระอาจารย์เนาะครับ
ก็ได้ยินนะมันโชคที่ว่าใครนั่นตัว
บอ <laughs>
เออ ต้องให้คนมีโชคเป็นคนนั่นเลยคนมีโชครับ
เอา บอ
บันนี้ของพระอาจารย์ไปแล้วคนมีโชคไปเบ้า
ครับผม
ที่ให้ที่ให้มีเสียงอยู่มากเลย สองสามเที่ยกับพ่อบางนึงมันก็หลายโพดจริงๆนะ
สุคลิปเกือบสุคลิป
อืมนั่นแหละถ้าเขาบอกว่ากับว่าเว่าเนี่ยพระอาจารย์เว่าเนี่ยอยู่มันจะน่ะก็มีโชคก็ได้
<laughs> อืมเอาเนาะครับ
ตะกี้คือบอกว่าตะกี้ตะกี้เอาหายว่าคือเอาปั๊บคือบอกบอกว่าพระอาจารย์เว่าคือว่าตะกี้สนุก เดี๋ยวนี้คือคุ้มเบ้าคุ้มเบ้าเลยก็สนุก
เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นอยากฟังเสียงพระอาจารย์ครับก็เลยอยากให้พระอาจารย์เว้านำแน่
อืมแต่ที่เบ้าอยู่ แต่ว่าบางครั้งลักษณะอะไรมันจะบอกแต่เบ้าก็บ่อยากเบ้าลักษณะ
ครับผม
แต่ที่มันว่าจะเบ้าจักเตี้ยหรอกก็จะเบ้าอยู่จริงหรอก
ครับผม
อืมของจันตัว
ครับผม
อืม
เอาก็สั้นอ่าผมรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับครับ
อ่าเอาสาธุสาธ
ขอบคุณครุับ